สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ เอมะขอได้หนึ่ง จะฝากล้างมือก่อน ถวายมือ นะ จากเมื่อไหร่ถ้ามันเนาะแต่ถูกไปใจเกี่ยวไปแล้วที อ่าจะถวายท่านเพื่อพระเจ้าประสงค์ เอา อะไรอะไรเดี๋ยวครับ พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวรานิภิกขุสังฆัสสะ
ปริวรา ภิกขุสังฆัส
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวรานิ
สะปริวรานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีครตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาจารย์ ญาติมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้ละโลกนี้ไปแล้ว ขอจงได้รับผลบุญส่วนนี้ ถ้าหากตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ก็ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขินัง วัตเมธานัง อาสาวะขยวหัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ ทานที่ข้าพเจ้า ถวายดีแล้วหนอ
วาริวหาปุรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรัสโสยะถามณิโช ติระโส ยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโส ที ภาวันตุเต โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทา คะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุภาคาตังสุโหติตังสุขโนสมโหโต หิตังมังคลังสุ ทังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวานะพันตเต ยันโตโพธิยามุเลสัพพยา นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทันติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตัง
มึงอย่าไปล่างจาน มากราบพระรัตนตรัยพร้อมกันผู้บรรลุบรรลุไปเอาก็กราบพระ ก็จะเรียก อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง
ผู้บุญหลายอยู่ทางไหนนี่ตัวนี้
เต็มรถ
ครับ
มันจะมีบักแตงทั้งหมดก็ต้องมีบักแตงไม่ให้ยักแตงนะครับ เออเออขอบคุณอะไร
ผู้กินบ่เนี่ย แซ่บบ่
ตามอยู่บ้านมองเก็บก้อนมองไหนเด็กมันเลี้ยงแบบ
อยู่บ้านไหนบ้านที่แม่ บ่มีหมองนะ แม่นบอก
นุชอ่ะนุช ป้าจนว่าโอ้ยมาจังซี่ แม่ถ่ายรูปบ่
ไปตะลวกโทรศัพท์ห้างตรงนี้นะ
กินเลยย่างผมนะ
จ้าเอกินข้าวหรือยังครับ
กำลังกินครับ
น้ำแข็งอยู่นอกว่าเอาแข็งใต้กินนั่นน่ะน้ำแข็งอยู่ข้างนอกกว่าน้ำแข็งอ่ะ
น้ำเย็นแช่อยู่ในถังครับ
เดี๋ยวมันเย็นนะ ว่านเมื่อเย็นนี้อยู่เนี่ย
กินสไปกินสไปเขาไล่ใส่งานสิละ
กินสักไปว่าตัวขวดน่ะล่างล่างสวยค่าสบายวันนี้กินเบียร์เลย ล่างก็ได้กินเบียร์ แต่แต่กินเบียร์ล่างก็ได้พอแล้ว
เออ แท็กซี่นี่ไหมเฮ็ดงานตั้งใจคือยังกินเบียร์ได้ไหม
ล่างซ้ายกับไหน เราอยากล่างล่าง
เออเขามีเขามีผู้อยู่เบื้องหลังนี่บ่แล้วดอกงานน่ะ อืม ข้างล่างสวยถือว่าแล้วงานแล้วแล้ว
อย่างแรง
วิดีโอไปให้เจ้าภาพฟังน่ะ
มานาคุณเจเด้อ
เออ
ตากแดดเด้อเนี่ยวันนี้ ร้อนมาก เรายังไม่เปิดตัว เจโกโชมาเลย
โอ้เสกแล้วโซสิมาเปิดอีกโอ้เสก
เพื่อบวชลูก บวชลูกนี่บ่มาบวชหลังนี่
ฟังเอาเด้อเจ้าภาพน่ะแม่ครัวเพิ่นว่าหม่องนี่มันแดดหม่องล่างถ้วยน่ะต้องเฮ็ดหลังคามุ้ง
เห็นหลังคา
เออ
ไปบวชบ้านที่นอนกันเลยบอกว่าพวกพวก